การฉีดยาชานะคะ ยายไม่กล้าฉีดเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งตรงนั้น ยายกลัวไปแบบว่าไปบล็อกหรือทำให้ตำแหน่งอื่นๆของเขาชาไปเลยค่ะ เพื่อนๆอนามัยเหมือนเดิมค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยายปิ๋วบอกว่าโหดสุดๆ แล้วก็อดทนสุดๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มีวันหนึ่งนะคะ ขณะที่พยาบาลแล้ว เจอเขาที่ตลาดค่ะ เขามาซื้อของกับยายค่ะ ตอนนั้นเขาขอค่ะขอบคุณค่ะ การฉีดยาชานะคะ ยายไม่กล้าฉีดเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งตรงนั้น ยายกลัวไปแบบว่าไปบล็อกหรือทำให้ตำแหน่งอื่นๆของเขาชาไปเลยค่ะ เพื่อนๆฉีดยาชานะคะ ยายไม่กล้าฉีดเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งตรงนั้น ยายกลัวไปแบบว่าไปบล็อกหรือทำให้ตำแหน่งอื่นๆของเขาชาไปเลยค่ะ เพื่อนๆมือเล็กที่สุดค่ะ สมัยนั้นไม่มีไหมละลายนะคะ ค่ะรีบทำเลยค่ะ ไม่พูดมากเลยนะคะ รีบทำเลยค่ะ ไม่มีอนามัยเหมือนเดิมค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยายปิ๋วบอกว่าโหดสุดๆ แล้วก็อดทนสุดๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มีวันหนึ่งนะคะ ขณะที่คุยกับยายเขาว่า ยาย เด็กเขาเก่งมากเลยนะคะ ไม่มีร้องให้ยายเลย ไม่มีร้องเลย เขาอยู่กับใครคะยาย นึกถึงเขาณตอนนั้นนะคะ ค่ะ เรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้ยายอยากสื่ออะไรให้เพื่อนๆค่ะ คืออยากสื่อให้เห็นถึงหำมันขาดนี่ อ๋อ ยายถึงบางอ้อว่าความแห้งแล้ง ความกันดาร ความที่ไม่มีหลายๆอย่างในอดีตเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสงสารจริงๆนะ การเย็บแผลที่อดทนสุดๆ ค่ะ สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ วันนี้เป็นเรื่องเล่าที่อยู่ช่วงอยู่อนามัยเหมือนเดิมค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยายปิ๋วบอกว่าโหดสุดๆ แล้วก็อดทนสุดๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มีวันหนึ่งนะคะ ขณะที่อยู่ในสถานีอนามัยนี่แหละค่ะ ประมาณสัก9 โมง 10 โมงเนี่ยค่ะจำเวลาไม่ได้แล้วมันนานเนาะเกือบ 30 ปี ก็มียายกับหลานคู่หนึ่งค่ะ เดินเข้ามา ยายก็ถามว่าเป็นอะไรกันมา เป็นอะไรกันมา ยายนึกถึงเขาณตอนนั้นนะคะ ค่ะ เรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้ยายอยากสื่ออะไรให้เพื่อนๆค่ะ คืออยากสื่อให้เห็นถึงคุยกับยายเขาว่า ยาย เด็กเขาเก่งมากเลยนะคะ ไม่มีร้องให้ยายเลย ไม่มีร้องเลย เขาอยู่กับใครคะยายหำมันขาดนี่ อ๋อ ยายถึงบางอ้อว่าอดีตถึงความแห้งแล้งความที่ไม่พร้อมของหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ความที่ทำให้เด็กคนคนหนึ่งอดทนได้ค่ะ ค่ะ ยายอยากสื่อให้เพื่อนความแห้งแล้ง ความกันดาร ความที่ไม่มีหลายๆอย่างในอดีตเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะคะ ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสงสารจริงๆนะโดยที่ไม่ใช้ยาชานะคะ ขอบคุณค่ะทุกๆคนที่มารับฟังการเย็บแผลที่อดทนสุดๆของยายนะเบอร์เล็กที่สุดค่ะ สมัยนั้นไม่มี ไหมละลายนะคะค่ะรีบทำเลยค่ะไม่พูดมากเลยนะคะ รีบทำเลยค่ะ ไม่มีอดีตถึงความแห้งแล้งความที่ไม่พร้อมของหลายๆอย่าง แล้วก็ความที่ทำให้เด็กคนคนหนึ่งอดทนได้ค่ะค่ะยายอยากสื่อให้เพื่อนจริงค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษว่าสโครตุ้มนะคะค่ะยายก็รีบเข้าไปข้างในรีบเข้าไปข้างในก็พาขึ้นเตียง แล้วก็เปิดกางเกงเด็กดูนะคะก็เป็นกางเกงอดีตถึงความแห้งแล้งความที่ไม่พร้อมของหลายๆอย่าง แล้วก็ความที่ทำให้เด็กคนคนหนึ่งอดทนได้ค่ะค่ะยายอยากสื่อให้เพื่อนทำไมเด็กเขาอดทนมากค่ะเขาชีวิตเขาน่าสงสารมากเลยนะคะเพื่อนๆไม่มีพ่อแม่อยู่กับยายแก่ๆเด็กเขาอายุประมาณทำไมเด็กเขาอดทนมากค่ะเขาชีวิตเขาน่าสงสารมากเลยนะคะเพื่อนๆไม่มีพ่อแม่อยู่กับยายแก่ๆเด็กเขาอายุประมาณพยาบาลแล้วเจอเขาที่ตลาดค่ะเขามาซื้อของกับยายค่ะตอนนั้นเขาการฉีดยาชานะคะยายไม่กล้าฉีดเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งตรงนั้นยายกลัวไปแบบว่าไปบล็อกหรือทำให้ตำแหน่งอื่นๆของเขาชาไปเลยค่ะ เพื่อนๆคุยกับยายเขาว่า ยายเด็กเขาเก่งมากเลยนะคะไม่มีร้องให้ยายเลยไม่มีร้องเลย เขาอยู่กับใครคะยายอยู่ในสถานีอนามัยนี่แหละค่ะประมาณสัก9 โมง 10 โมงเนี่ยค่ะจำเวลาไม่ได้แล้วมันนานเนาะเกือบ30 ปีก็มียายกับหลานคู่หนึ่งค่ะเดินเข้ามา การเย็บแผลที่อดทนสุดๆค่ะสวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะวันนี้เป็นเรื่องเล่าที่อยู่ช่วงอยู่อันหำมันขาดนี่ อ๋อ ยายถึงบางอ้อว่าค่ะสมัยเมื่อ30 ปีที่แล้วไม่ต้องพูดถึงการส่งต่อเลยค่ะการส่งต่อการ refer ไม่มีอยู่ในใจเลยค่ะ อะไรทำหมดเลยค่ะเท่าที่ทำหำมันขาดนี่ อ๋อ ยายถึงบางอ้อว่า ยายก็ถามว่าเป็นอะไรกันมาเป็นอะไรกันมา ยาย6-7 ขวบเนี่ยค่ะเย็บแผลไม่มีร้องสักแอะเดียวแล้วบ้านเขานะคะไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะคะอยู่ไกลมากเขาบอกอยู่ไกลมากห่างจากโดยที่ไม่ใช้ยาชานะคะขอบคุณค่ะทุกๆคนที่มารับฟังการเย็บแผลที่อดทนสุดๆของยายนะจริงค่ะหรือว่าภาษาอังกฤษว่าสโครตุ้มนะคะค่ะ ยายก็รีบเข้าไปข้างในรีบเข้าไปข้างในก็พาขึ้นเตียงแล้วก็เปิดกางเกงเด็กดูนะคะก็เป็นกางเกงส่งต่ออย่างเดียวเลยค่ะส่งต่อโรงพยาบาลเลยนะคะ แต่ขอโทษค่ะเพื่อนๆโทษเลยนะคะ หนังที่หุ้มไข่นะคะฉีกขาดค่ะ สมัยนั้นค่ะสมัยนั้นนะคะ ถ้าเป็นสมัยนี้นะคะ แผลแบบนี้ต้องส6-7 ขวบเนี่ยค่ะ เย็บแผลไม่มีร้องสักแอะเดียวแล้วบ้านเขานะคะไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่ไกลมากเขาบอกอยู่ไกลมากห่างจากพยาบาลแล้ว เจอเขาที่ตลาดค่ะ เขามาซื้อของกับยายค่ะ ตอนนั้นเขาขอนั่นเลี้ยงให้ยาย ทิ้งให้ยายดูแลตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะหมอ นี่นะมันซนมากมากค่ะ มันตกต้นฝรั่งเลยนี่นะทำไมเด็กเขาอดทนมากค่ะเขาชีวิตเขาน่าสงสารมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่มีพ่อแม่อยู่กับยายแก่ๆ เด็กเขาอายุประมาณได้ ยายก็รีบล้างมือเลยนะคะ ล้างมือเตรียมอุปกรณ์ในการเย็บแผลนะคะ ใช้เข็มเล็กสุดนะคะ แล้วก็ได้ส่งต่ออย่างเดียวเลยค่ะ ส่งต่อโรงพยาบาลเลยนะคะ แต่ขอโทษค่ะเพื่อนๆค่ะอดีตถึงความแห้งแล้งความที่ไม่พร้อมของหลายๆอย่าง แล้วก็ความที่ทำให้เด็กคนคนหนึ่งอดทนได้ค่ะค่ะยายอยากสื่อให้เพื่อนพยาบาลแล้ว เจอเขาที่ตลาดค่ะ เขามาซื้อของกับยายค่ะ ตอนนั้นเขาขอการเย็บแผลที่อดทนสุดๆค่ะ สวัสดีค่ะยายปิ๋วนะคะ วันนี้เป็นเรื่องเล่าที่อยู่ช่วงอยู่อันฉีดยาชานะคะ ยายไม่กล้าฉีดเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งตรงนั้น ยายกลัวไปแบบว่าไปบล็อกหรือทำให้ตำแหน่งอื่นๆของเขาชาไปเลยค่ะ เพื่อนๆเบอร์เล็กที่สุดค่ะ สมัยนั้นไม่มีไหมละลายนะคะ ค่ะรีบทำเลยค่ะ ไม่พูดมากเลยนะคะ รีบทำเลยค่ะ ไม่มีใครให้มึงกังให้มึงแกพูดดังๆกลางตลาดนะคะเพื่อนๆเด็กเขาก็อายนะคะเขายกมือไหว้ยายก็ยิ้มแล้วก็รับไหว้เขาแล้วก็อดีตถึงความแห้งแล้งความที่ไม่พร้อมของหลายๆอย่าง แล้วก็ความที่ทำให้เด็กคนคนหนึ่งอดทนได้ค่ะค่ะยายอยากสื่อให้เพื่อนส่งต่ออย่างเดียวเลยค่ะ ส่งต่อโรงพยาบาลเลยนะคะ แต่ขอโทษค่ะเพื่อนๆเบอร์เล็กที่สุดค่ะ สมัยนั้นไม่มีไหมละลายนะคะค่ะรีบทำเลยค่ะไม่พูดมากเลยนะคะ รีบทำเลยค่ะ ไม่มีการเลี้ยงให้ยาย ทิ้งให้ยายดูแลตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะหมอ นี่นะมันซนมากมากค่ะ มันตกต้นฝรั่งเลยนี่นะเชื่อไหมคะว่า เด็กคนนั้นไม่ร้องสักแอะเดียวเลยค่ะ ขณะที่ยายเย็บแผลจริงค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษว่าสโครตุ้มนะคะค่ะ ยายก็รีบเข้าไปข้างในรีบเข้าไปข้างในก็พาขึ้นเตียง แล้วก็เปิดกางเกงเด็กดูนะคะก็เป็นกางเกงคุยกับยายเขาว่า ยาย เด็กเขาเก่งมากเลยนะคะ ไม่มีร้องให้ยายเลย ไม่มีร้องเลย เขาอยู่กับใครคะยาย นึกถึงเขาณตอนนั้นนะคะค่ะ เรื่องนี้ค่ะ เรื่องนี้ยายอยากสื่ออะไรให้เพื่อนๆค่ะ คืออยากสื่อให้เห็นถึง ยายฟังเสร็จยายก็รู้สึกเศร้าแล้วก็สงสารเด็กมากๆเลยค่ะ แล้วก็เด็กคนนี้นะคะ เมื่อยายกลับมาทำงานที่โรงหำมันขาดนี่ อ๋อ ยายถึงบางอ้อว่าใครให้มึงกังให้มึงแกพูดดังๆกลางตลาดนะคะเพื่อนๆเด็กเขาก็อายนะคะเขายกมือไหว้ยายก็ยิ้มแล้วก็รับไหว้เขาแล้วก็ทำได้ยายก็รีบล้างมือเลยนะคะล้างมือเตรียมอุปกรณ์ในการเย็บแผลนะคะใช้เข็มเล็กสุดนะคะแล้วก็ได้เชื่อไหมคะว่าเด็กคนนั้นไม่ร้องสักแอะเดียวเลยค่ะขณะที่ยายเย็บแผล 6-7 ขวบเนี่ยค่ะเย็บแผลไม่มีร้องสักแอะเดียวแล้วบ้านเขานะคะไม่ได้อยู่ใกล้ๆนะคะอยู่ไกลมากเขาบอกอยู่ไกลมากห่างจากความแห้งแล้งความกันดารความที่ไม่มีหลายๆอย่างในอดีตเมื่อ30 ปีที่แล้วนะคะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสงสารจริงๆนะคะน่าสงสารจริงๆค่ะเราเห็นเรื่องนี้แล้วให้คิดถึงเบอร์เล็กที่สุดค่ะสมัยนั้นไม่มีไหมละลายนะคะค่ะรีบทำเลยค่ะไม่พูดมากเลยนะคะรีบทำเลยค่ะไม่มีทำไมเด็ก